ออกมากินแล้ว วันนี้ปล่อยไว งงๆกัน ว่าจะไปทางไหนกินทางไหนดีแพะแกะเรา เร็วๆแปลงหญ้าเราน้ำท่วมอยู่มากินข้างนอกกันเร็ว จะได้อิ่มๆกันกินแต่หัววันวันนี้ จะได้กินอิ่มกัน ไม่ได้หากระถินไม่ได้หาใบตะขบให้วันนี้ กินหญ้าก่อน เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผม สัตว์เศรษฐกิจนะครับผม เลี้ยงง่าย กินง่าย สร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับผมดูดิ ปล่อยออกมากินหมดครับผมใบไม้ต้นไม้หญ้านะครับ ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายกินง่ายนะครับผม หลายท่านถามไถ่กันมาว่าเลี้ยงยากไหมนะครับผม จากปากเกษตรกรผู้เลี้ยงจริงครับผมเลี้ยงง่ายครับผม โทรปรึกษาหรือพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก นะครับผมได้ทั้งสองเบอร์นะครับ มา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 เร็ว เร็ว เร็ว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  เร็ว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  มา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  เดี๋ยวไม่ทันกัน พอไม่ทันกันก็จะร้อง ก็ต้องให้ให้ทันกันนะครับ ไปข้างนอกกันเลยเนาะ เดี๋ยวไม่ทันกัน ไป พอไม่ทันกันก็จะร้องหากันอีก ไปกินในจุดเดียวกัน เลี้ยงหลายตัวคนเดียวก็อย่างเงี้ย ต้องดูดีๆนะครับผมนะหลายท่านเราก็เลี้ยงยังไง แล้วก็เอาท้ายเป็นหลักนะครับผม พยายามดูท้ายเป็นหลัก ไอ้ต้นหัวต้นขั้วไปยังไงก็ไปเรื่อยๆครับ ท้ายต้องเก็บไปให้หมดนะครับ ถ้าท้ายไม่หมดแล้วยุ่งก็ดูที่โรงเรือนเรา หมดไหม หมดนะครับผมนะ เหลือเฉพาะไก่นะครับ ไม่งั้นมันจะยุ่ง ถ้าท้ายไม่หมดนะครับ ดูดิปีนกินเลยนะแพะเนี่ย เลี้ยงง่ายครับผมเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเรานะครับผมนะ โทรปรึกษาหารือกันไปตามเลยนะครับผมนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนะครับผม วิดีโอชุดนี้เป็นแนวทางนะครับ